เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อ้าว คุกแน่นอนครับ งานนี้บอกไว้เลยนะครับ หนักแน่นอนครับผม ถ้าเป็นนักกฎหมายนะครับนะ ไปหมิ่นประมาท มันหลายกรรมหลายเวรหลายวาระทีนี้ ค่าปรับศาลก็จะหนักด้วยนะครับ โทษก็จะหนักกว่าคนปกติ กว่าคนธรรมดา คนธรรมดาเขาไม่รู้กฎหมายนะครับ แต่เป็นนักกฎหมายเนี่ยทำผิดซะเอง ผิดหนักมหันต์เลยนะครับนะ เอามันไปตัดหำ <laughs> โอ้ยนะครับ เอามันไปขึ้นเครื่องประหารหัวสุนัข <laughs> ตายแล้วนะครับนะ หนักนะ สาหัสสากรรจ์แหละครับพี่น้อง ชีวิตนี่แหละครับ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ตัวเองทำตัวเอง โดนแล้ว พี่น้อง FC โดนแล้ว อ้าว คุกคักคักแหละครับ <laughs> บาดนี้ อ้าว คุกคักคักแล้วทีนี้ ตอนนี้ก็ร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วครับ ที่แต่ข้าวไม่อร่อยแล้ว ถ้าเข้าคุกก็ โอ้ เมียก็จะซี้ท่าซี้รอแล้วครับ <laughs> เมียก็สิซี้ท่าซี้รอแล้วบัดนี้ โอ้ ตาย เห็นไหมครับ พี่น้อง FC ตาย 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 ตายแล้วชีวิตทีนี้ ชีวิตแต่ละคนแต่ละคนทีนี้นะครับ เห็นไหม เวรกรรมมันทำงานนะครับ คิดจะว่าจะมาเล่นงานลูกความตัวเองอีก เห็นไหมครับ คิดว่าเขาจะไม่ทำจริง เห็นไหมนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ทนวยเขากลัวที่สุดคือเรื่องนี้ เรื่องคนที่ไปร้องนะครับ เห็นไหม เรียบร้อย ผมบอกแล้วนะครับ บอกแล้วเรียบร้อย จบไม่สวยทีนี้ เขาเป็นผู้เสียหายโดยตรงยังไงก็เรียบร้อยครับ การถอดถอนแน่นอนครับ ตกใจจนหนังหัวลุกแล้วครับทีนี้ <laughs> เห็นไหมครับ สีหน้าท่าตาไม่มีความสุขแล้วไปพูดเรื่องอื่นแล้ว บักเวรนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับ ถ้าเมื่อรู้ว่าตัวเองโดนคดี จะโดนคดีปั๊บ จะเบี่ยงเบนไปพูดเรื่องอื่น แล้วไม่มีการแลกคดีนะ คดีนี้นะ <laughs> จะไปแลกคดีเหมือนลำปางไม่ได้นะ นะ จะไปแลกคดีกันไม่ได้นะ จะทำเป็นเล่นไม่ได้นะ พี่น้องระยองฮีสวัสดีครับ <laughs> จะไปแลกคดีกันไม่ได้นะ ก็ไม่แลกนะ <laughs> นี่นะครับ คนคนนี้นะครับ มันจะพยายามเอาตัวรอดนะครับ เอาตัวยอดเป็นยอดดีนะ รู้จักมันน้อยไปแล้วนะครับนะ นะครับนะ คนคนนี้นะครับ มันรู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะ รู้จักนิสัยมันน้อยเกินไปแล้ว นี่แหละครับ เวลาตัวเองโดนมาปั๊บ เห็นไหมครับ ดูแล้วกูต้องใช้เงินค่าน้ำมูก ค่าน้ำมัน ค่าเดินทงเดินทาง ค่าศาล ค่าปรับศาล ค่าความเสียหายเขาอีก ถ้าเป็นนักกฎหมายทำผิดซะเองมึงไม่รอด กูบอกไว้เลย หนักกว่าคนธรรมดาอีกนะ เห็นไหมครับ เฮ็ดหน้าเล็มเลอยู่แล้ว <laughs> บาดนี้ นะครับนะ เผลอๆ ถืกค้อนเมียอีกนะ บาดนี้บักควายมึง สิไปอายแล้วนะครับ เห็นไหมแต่ละตัวนี่ ลบหลู่องค์ปงองค์ปู่นี่ อีดากดำเป็นยังไงนี่ เสื้อผ้ามาขายสี่ตัวห้าตัวหากินสไตล์ เอาน้ำพงน้ำพริกมาขาย <laughs> บาดนี้ โอ้ย นะครับ เมื่อก่อน เอ้ย ลูกคุณหนูอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับนะ แต่งตัวไฮโซทีนี้ โอ้ย บักกาก็อะไร รถก็โดนยึดนะครับเนาะ ลูกก็ต้องใช้ต้องกินไปโรงร่ำโรงเรียนบัดนี้ ค่าแพมพงแพมเพิร์สบัดนี้ จักสิค่าแพมเพิร์สเมีย จักสิค่าแพมเพิร์สลูกบาดนี้ มึงเอาแล้ว บ้านก็ต้องเช่า ข้าวก็ต้องซื้อ ทีนี้ อ้าว วันๆ ไม่ได้ทำหาอะไรครับ ไม่ทำการทำงานทีนี้ สิหาเงินรายได้มาเลยได้แดกมาแดกมากิน ถามหน่อยครับ ขนาดหาอยู่ไวๆ ยังไม่ได้นะครับ พี่น้องเอ้ย คนคาบหมากาคาบหนีนี่แหละครับ <laughs> สิเว้าฟังคักๆ นี่นะ เห็นไหมแต่ละตัวแต่ละตัวนี่ บาปกรรมมันมีจริงนะครับ กูพูดแล้วนะครับ กูบอกพวกมึง กูเตือนแล้ว เห็นไหมทีนี้ เมื่อก่อนก็อะไร โอ้ยครับ กินอย่างชุ่มฉ่ำนะครับ มีกินแต่เนื้อๆ อย่างเดียว ทีนี้แย่งอะไรครับ ตอนนี้แย่งอะไรเศษอาหารกัน แย่งเศษกระดูก กัดกันเหมือนหมาช่วงนั้นนะครับ เห็นไหม ไทยบ่จักไทยแล้วครับ <laughs> บาดนี้ ต่างคนก็ต่างหิว โอ้ย หิวข้าวก็ต้องกินน้ำแล้ว หิวข้าวต้องกินข้าว <laughs> หิวน้ำต้องกินน้ำ <laughs> แต่ว่าหิวข้าวต้องกินน้ำ กินแต่น้ำประปาแล้วครับพี่น้องเอฟซี เมื่อก่อนว่าน้ำขวดไร วันนี้กินน้ำประปา เพราะไม่มีเงินไง นะครับ นี่แหละครับชีวิตของคนเรา เวลาได้อยู่ได้กิน โอ้ย นะครับ พี่น้องเอฟซี เห็นไหมชีวิตที่นี่ มีแต่ความวิบัติ มีแต่ความชิบหาย แต่ละตัวแต่ละตัว ไปลบหลู่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คนพวกนี้นะเข้ามาหาแดกหากินนะครับ มาหลอกลวงโดยตรงนะครับ พูดได้เลย มันจะทำแบบไหน มันจะทำทุกวิถีทาง เพื่อจะได้เงิน มันไม่ได้สนหรอกนะ มันจะแอบอ้างว่าตัวเองเป็นลูกคุณหญิงคุณหนูนะครับ รู้จักคนนั้น รู้จักคนนี้ ส้นตีน นี่แหละครับ คือมิจฉาชีพตัวจริง ตัวแท้เลยนะครับ เห็นไหม แต่ละตัวเห็นไหมครับ เข้ามาเนี่ย เข้ามาเพื่ออะไร เพื่อเงินนะครับ มันไม่ได้มาหวังดีเพื่อพ่อพระเอกแม่นางเอกเลย กูจะพูดให้ฟัง ไม่ว่าตัวกากมาอะไรครับ ถ้ามึงเป็นปรมาจารย์โซเชียล ทำไมมึงไม่ขายเอง กูถามมึงก่อนสิ ตอนนั้นเขามีกระแสก็เอาของมาขาย ก็ได้เงินใช่ไหม ได้ค่าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับพี่น้อง FC มันจะได้แบบนี้ ของของเขาขายไปได้กี่ล้าน พ่อพระเอกได้กล่องละเท่าไหร่ครับ 10 บาท แล้วเขาได้ไปกล่องละ 100 มันต่างกันไหมครับ ไม่ขายของตัวเองจะไม่ดีกว่าเหรอครับ FC ที่เขาสนับสนุนสินค้า เพราะพ่อพระเอกเป็นพรีเซนเตอร์ พ่อพระเอกได้เท่าไหร่ครับ ลองคิดดูสิครับ คำนวณเล่นๆ ดูสิครับ รวยไปครับพี่น้อง ผลิตภัณฑ์ตัวลงตัวแรกมาคงมาขาย เห็นไหม เขาจนฮั่งพู้นแหละครับ ว่าตรงๆ เลย เพราะเขาสงสาร เพราะอะไร เพราะพ่อพระเอกมีเงินมีทองก็เริ่มทำบริษัท ทำเป็นของตัวเอง นี่แหละครับ มันก็จะพอได้ ถ้ากล่อง 10 บาท โอ้ย ไม่มีเงินต่อสู้คดีด้วยซ้ำ จะพูดให้ฟังนะ <laughs> มันเป็นแบบนั้นนะครับ พี่น้อง FC เอากดไลค์ด้วย ดันๆ 500 ไลค์ ท่านใดยังไม่กด